ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ผมกะอยู่ที่เพชรน้ำหนึ่งฟาร์มนะครับพี่น้องครับสำหรับที่เห็นอยู่เดินกลางทงนี่ก็คือเป็น
นี่โอ้ยด้านหลัง
งัว มาใหม่นะครับพี่น้องเด้อลงมาไว้ด้านลานลางทั้งหมดเลยครับพี่น้องครับเป็นงัวชุดใหม่ทั้งหมดนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ราคางัวของทางคุณพ่อเพชรนี่สิมาจังไดนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปเบิ่งราคางัวนะครับพี่น้องผมก็ขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องเด้อสำหรับคลิปเต็มของจ่าหน่องคนเลี้ยงวัวนะครับผมกับสิลงตอนแรกนะครับพี่น้องครับ ก็ฝากติดตามมาแล้วกันซึ่งคลิปนี้นี่ผมตั้งใจมากๆครับพี่น้องใส่เวลาในการถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อเกือบเกือบเดือนนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเนื้อหาในสาระในคลิปนี้ถือว่าดีมากๆสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็มุมมองของหลายๆคนที่บ่เห็นเกี่ยวกับของทหารนะครับพี่น้องครับก็สิอยู่ในคลิปนี้เดี๋ยวสิลงตอนแรกนะครับพี่น้องครับความยาวก็14 นาทีครับพี่น้องครับเอาเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งราคางัวกันเลยครับพี่น้องครับวันนี้พอสวัสดีครับ
ครับผม
มื้อนี้มีมาให้พี่ให้น้องประมาณจักตัวครับพอหลายๆอยู่นี่
26ตัวครับ
26ตัวนะครับเดี๋ยว
ครับผม
เอาผมขอไปเบิ่งคู่แรกก่อนนะครับเด้อ อันนี้คู่แม่ลูกนะครับเนาะ
ครับผม
คู่แม่ลูกคู่นี้นะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นลูกโตแม่นะครับผม
ครับเป็นลูกแรก
ลูกแรกนะครับ พ่อครับไอ้ พ่อไอ้อันจังไอ้ตัวนี้จะเป็นลูกของพ่อได้ครับ
ตัวเป็นลูกของไอ้สติงเล่ครับ
ลูกของสติงเล่นะครับพี่น้องจักเดือน
คือเจ้าของเพิ่นว่าจังซั่นเด้อครับเด้อมันก็บ่มีหลักฐานบอกกันแต่ว่าเบิ่งตัวงัวก็น่าจะใช่ว่าไป
เป็นสติงเล่แต่ว่าบ่มีใบให้นะครับตัวนี้เนาะแต่ว่าก็งามอยู่ครับพี่น้องเนื้อหนังนี่
ครับ เพราะว่าเพิ่นทับแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นจักเพิ่นถิ่มไปไสว่าไป
จักเดือนแล้วพอตัวนี้
งัวตัวนี้เขาก็ได้4 เดือนครับ
4 เดือนนะครับแม่มันสมไหมครับ
แม่มันเนี่ยเขาก็ขึ้นเด้อครับเด้อ
อ๋อแม่มันขึ้น
แม่เขาขึ้นคือเจ้าของมันว่าบกขึ้นประมาณสัก4 มื้อแล้วว่าซั่น
ครับผม
ต้องไปทับเอาครับ
ก็สรุปแม่อยู่ยังท้องว่างนะครับเด้อส้นสูงแล้วพอแม่กับลูกคู่นี่
ความสูงของแม่นี่140บวกลบครับ
ครับผมลูกละครับโดยประมาณ
ลูก 135บวกลบครับ
ครับผมเอาคู่นี้พ่อห้องไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
ว่าผู้นี่85,000ครับโอ้ย82,000ครับ
82,000นะครับพี่น้องเด้ออันนี้บ่แม่น85,000นะครับอันนี้คู่แม่ลูกสีแดงๆลูกนี่เนื้อหนังเต็มดีกว่าแม่หลายอยู่เด้อครับพี่น้องครับแล้วก็แม่ยังท้องว่างอยู่เอาไปใส่เอานะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ 82,000ครับ ครับ
เห็นว่าขึ้นแล้วล่ะว่าซั่นคู่นี้เพิ่นห้องไว้82,000นะครับพี่น้องเด้อ
แดงมันมีตำหนิเลยล่ะ
หัวแดงสวยๆครับพี่น้องด้านข้างด้านนี้นะครับพี่น้องครับ นี่แหละเดี๋ยวสิพาย่างวนเบิ่งรอบไทยนะครับพี่น้องเนาะด้านไทยแล้วก็ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ของพ่อเพชรนะครับพี่น้องครับก็0971355872นะครับแล้วก็เบอร์สำรอง 0872360282นะครับพี่น้องครับเนื่องจากงัวอยู่นี่มื้อนี้หลายเด้อครับพี่น้องเด้อเต็มทงหน้าเลยแหละครับเดี๋ยวก็จะเอารายละเอียดแบบไปเร็วๆจังหน่อยนะครับพี่น้องเนาะจะเอาเน้นๆพาเบิ่งงัวเน้นๆเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับคันผู้ใดอยากจะได้คู่นี้นะครับ82,000ครับผู้ใดทันกับทันผู้ใดโทรไว้ได้ก่อนนะครับพี่น้องครับ ต่อตัวต่อไปครับพ่อบัดนี้
ครับตัวต่อไป
เห็นว่าโทรศัพท์เพิ่นก็สิเข้ามาแบบนี้นะครับเด้อ ผู้ใดอันนี้เป็นแม่ลูกป่ะครับนี่
เป็นแม่ลูกเอาลูกมันมาลูกมัน
โอ้เป็นแม่ลูกคือกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้เพิ่นเอาลูกมาให้เบิ่งนะครับพี่น้องตัวนี้จะเป็นงัว แดงจะออกดำนะครับพี่น้องครับตัวนี้ถ้าผู้ใดสนใจ
แดงงัวแดงเนี่ยมันติดโบดเบิด
นะครับ จังตัวนี้นี่ ส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่พ่อตัวนี้ นี่นะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งเดี๋ยวจะให้เพิ่นไล่ลูกมากันนะครับพี่น้องเฮาก็ย่างเบิ่งบริเวณอ้อมๆเบิ่งงัวนี่แหละครับ บ่แน่ใจว่าแม่มันขึ้นบ่ครับพี่น้อง
แม่มันขึ้นแล้วเด้อแม่มันขึ้นแล้วเด้อ
ครับพี่น้ำบอกแล้วนะครับพี่น้องครับ วันนี้ตัวนี้ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่พ่อน่าจะ 150
ร้อยตัวนี้160บวกลบครับ
นี่นะครับพี่น้องเด้อเกิน155แน่นอนครับสูงใหญ่เด้อครับพี่น้อง
ครับ 155ขึ้นนะครับ
อันนั้นเป็นลูกตัวแม่เนาะพ่อเนาะอยู่นี่พุ่น
ลูกมันได้2 ตัวแล้ว
โอ้ลูกตัวที่2แล้วคันเอาไปสมเอาก็จะเป็นตัวที่3แล้วครับพี่น้อง
แม่นครับ
ลูกตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวยาวซ้ำเนาะเดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งลูกก็ได้ครับพี่น้องครับ ยางไปเบิ่งลูกทางนี้เด้อ
เดี๋ยวมันไหลมามันหุ่นอยู่มันหูอยู่ครับ มันหูอยู่
นี่นะครับเอาพอแต่คู่นี่พ่อห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
เนี่ยถ้า3 ตัวเนี่ยถ้า3
โอ้
ตัวเนี่ย นั่นลูกตัวลูกตัวแรกมัน
ตัวที่ 2
อันลูกตัวน้อยตัวน้อยมัน
อ๋อ ครับ
ถ้า3 ตัวร่วมกันนี่ครับ120,000ครับ
3ตัวนี้120,000นะครับมีลูกตัวใหญ่ๆนี่เป็นตัวแม่นะครับพี่น้องครับลูกตัวน้อยนี่เป็นตัวผู้ตัวที่2แล้วก็ในส่วนของแม่มันน่ะก็ขึ้นอยู่ด้วยครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้
ครับ ครับ ตัวใหญ่ของลูกมันเป็นสติงเล่
ลูกสติงเล่
ตัวน้อยนี่มีใบเกิดเป็นของบักซี่ไว้
นี่ลูกของซีไว้นะครับตัวนี้มีใบเกิดให้นะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ ตัวนั้นมันกับพุ่นกับมันโดนเนาะเป็นปีแล้วเนาะงวดในปีแล้วตัวนั้นมันก็เพิ่นก็ทิ่มใบไปแล้วนะ
อ๋อ พี่สาวนี่เป็นปีเลยนะครับพี่น้องว่าได้ปีเลยนะครับนี่บด
ครับ งัวปีละลูกงัวปีละลูกพอตกได้ปีนึงปุ๊บก็ได้น้องเลยนะ
เข็มดำๆครับ ครับพี่น้องครับคันผู้ใดอยากจะได้เด้อครับเด้อ3ตัวแม่ลูกนี่นะครับพี่น้องครับนี่แหละโทรด่วนเลยเลยครับพี่น้องครับอันนี้สามารถแยกได้ป่ะพ่อนี่
แยกได้ครับ
ใช้ได้พ่อตัวแม่สาวนี่ตัวนี้นี่
แต่ตัวแม่สาวได้40,000ครับ
40,000นะครับพี่น้องครับ
ครับผมถ้าแม่สาวได้ 40,000แยกได้ครับถ้าแม่ลูกเนี่ย80,000ครับ
สามารถแยกได้เด้อครับพี่น้อง แม่ลูกคู่น้อยๆนะ
ถ้าแต่แม่ลูกเนี่ย80,000เขาสามารถแยกออกได้ ครับ
นี่นะครับพี่น้องครับ นี่แหละราคาก็ชัดถือว่าชัดเจนนะครับพี่น้องครับนี่แหละคันผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องครับนี่คู่แม่ลูกคู่นี้
หรือที่ยกไปเลยก็ได้ก็ต่อรองกันได้ครับ
ยกไปเลยผมว่ายกไปเลย120,000 3ตัวนี่ครับคุ้มแน่นอนพี่น้องแม่มันเอาไปเลี้ยงอีกจักหน่อยก็จะได้ไป
แม่มันขึ้น 100% ครับเพราะว่างวดปีละลูก
ครับผม นี่ก็สาวก็โตใหญ่เลยนะครับลูกมันนะครับพี่น้องครับ
ลูกมันได้2 เดือนแม่มันก็ทับเลยนะ
นี่นะครับก็ให้พี่น้องเขาเบิ่งตัวจริงนะครับพี่น้องครับ ว่าเป็นจังไดนี่เห็นคือในคลิปบ่มันโตใหญ่โตน้อยบ่บางที่ก็ติโตใหญ่ก็เบิ่งกล้องในคลิปเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับตัวนี้
155ขึ้นอยู่แล้วแม่มัน
155ขึ้นตัวใหญ่ครับพี่น้องสิไปหา160พุ่นละ ส่วนเบิ่งจากส่วนท้ายเด้อครับพี่น้องครับ บัดนี้ตัวต่อไปคุณพ่อมีตัวใดมาแนะนำอีกครับ
ครับผมเป็น
สิเบิ่งงัวขาวตัวนี้นะครับอันนี้น่าจะแยกลูกไปแล้ว
นี่เป็นงัวขาวงัวไทยไงพื้นบ้านเฮา
นี่งัวไทยใหญ่งัวขาว อันนี้ นี่นะครับพี่น้องครับกับสิพาเบิ้งงัวขาวตัวนี้นะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดสนใจอยากได้สีขาวๆแบบนี้ก็มีนะครับมื้อนี้ทางคุณพ่อเพชรนี่เพิ่นมีมาให้พี่ให้น้องนี่หลายอีหลีครับพี่น้องมีงัวเล็กก็เห็นตัวหนึงนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิมาเบิ่งงัวขาวตัวนี้ว่าเพิ่นจะเปิดห้องไว้เท่าไหร่นะครับพี่น้องครับแล้วก็ในส่วนของคุณมาเบิ่งงัวนี่ก็ถือว่าหลายเลยนะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้เอาพอตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
29,000ครับ
อันนี้งัว
ตัวนี้ 29,000
ตัวนี้29,000เด้อครับพี่น้อง
ครับ
งัวนี่ให้ลูกจักโตแล้วครับพ่อตัวนี้
ประมาณ3ตัวครับ
ประมาณ3โตนะครับพี่น้องครับ
ไทยไงโบราณบ้านเฮานี่แหละ
เป็นไทยพื้นบ้านบ้านเฮานี่นะครับพี่น้องครับคันผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้ก็ราคาเบาๆครับสำหรับงัวขาวนะครับพี่น้องส่วนสูงตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่พ่อ
140บวกลบครับ
140บวกลบนะครับพี่น้องเด้อคันผู้ใดอยากจะได้วัวขาวราคาเบาๆนะครับพี่น้องอันนี้ก็ถือว่าศูนย์รวมงัวที่ราคาพอฟังแล้วก็หลากหลายสายพันธุ์นะครับพี่น้องมีทั้งบามันงัวพื้นบ้านงัวเล่บางที่มีงัวกัดมาพร้อมนะครับก็ติดตามฟาร์มนี้ไว้ดีๆนะครับพี่น้องครับก็ถือว่ามีมาให้พี่ให้น้องเลือกชมอยู่ตลอดนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับบัดนี้งัวอยู่นี่บ่มีตำหนิจักตัวแม่นบ่ครับ
บ่มีตำหนิครับ
ไม่มี
จะบอกครับ
แต่มีตำหนิเพิ่นจะบอกนะครับพี่น้องเด้อนี่นะครับ แบบนี้นะครับพี่น้องครับอ๋อยังเหลืออีกหลายเด้อครับพี่น้องครับอ้าวตัวนี้เป็นงัวเล่ตัวแม่นะครับพี่น้องเด้อ
ตัวแม่ลูกมันเขาขายไปเมื่อวานเขาเอาลูกมันเป็นพ่อพันธุ์
อันนี้เป็นเล่เลือดลอยนะครับพี่น้อง
เลือดร้อยครับ
นี่
100%ครับเลือด
ครับ อันนี้เลือดลอยนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
อันนี้ส้นสูงอยู่ที่ไหนพอนี่
143ครับ
143นะครับนี่แหละงัวเล่หลังตรงครับพี่น้องสายเนื้อนะครับผู้ใดอยากจะได้ไปเป็นแม่พันธุ์นะครับพี่น้องเด้อหรืออยากจะเอาไว้ไปเป็นงัวต้นน้ำใส่ปลามันก็ได้ครับพี่น้องตัวนี้ อันนี้แยกลูกไปแล้วลูกมันที่แยกไปนี่โตจักเดือนแล้วพ่อ
เขาก็ได้3 เดือนลูกมันน่ะ
3 เดือน
เขาให้40,000 บาท
3 เดือน
ลูกเป็นพ่อพันธุ์
ลูกเอาไป40,000แล้วครับพี่น้องมันนี่เหลือแต่แม่มันนี่เฉพาะแม่นี่พ่อห้องไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้แต่พ่อแม่ไปห้องไว้68,000ครับ
68,000นะครับพี่น้องครับนี่แหละท่านผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบื้องติดอยู่ใบหูนี่ก็สายมาจากเทอรี่ว่าท่านละครับพี่น้องเนาะนี่นะครับพี่น้องครับ68นะครับตัวนี้นี่เดี๋ยวผมจะพาเบิ้งช่วงไล่ช่วงหน้านะครับกว้างเลยนะครับเด้อแม่พันธุ์เล่ตัวนี้ครับผมไล่หนากว้างย่างคักแล้วนี่ก็ได้เบิ้งการเดินการยางครับพี่น้องครับนี่ไม่ได้เก็บขาไม่ได้หยังนะครับพี่น้องครับนี่ท้ายก็ถือว่าตัวไอ้ท้ายใหญ่กว้างเลยนะครับพี่น้องครับ
แรกนะครับ
นี่ ลูกแรกเนาะที่แยกไปนะพ่อเนาะ
ครับผม
เต่านมใหญ่ๆอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวจะเบิ้งวนๆให้เบิ้งรอบๆครับเห็นมีงัวเล่คนก็ถามหลายอยู่ครับพี่น้องนี่แหละครับผมอยากจะได้แบบนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับนะ
ใหญ่เงาบ่มีตำหนิหยัง
ครับผมนี่แหละผู้ใดอยากจะได้เบอร์โทรศัพท์ก็0971355872 ผมกาสิขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเด้อแล้วก็เบอร์สำรองอีกเบอร์หนึ่งก็คือ 0872360282 ครับพี่น้องครับวันนี้พอเพจเพิ่นเอางัวมาไว้ข้างล่างนะครับพี่น้องครับเอาสิพาเบิ้งคูนี่ครับพี่น้องบัดนี้ คู่นี้ครับพี่น้องอันนี้เป็นแม่แดงลูกนี่ ลูกนี่เป็นลูกออกไอ้งวดเท่าเด้อครับพี่น้องเด้อหน้าแดงๆหลังแดงๆครับพี่น้อง เป็นลูกตัวแม่
ลูกมันเป็นบามันเลยนะครับเนี่ย
ลูกตัวแม่ครับพี่น้อง โอ้ลูกตัวนี้ยาว
ยาวหนาครับ
ยาวก็แม่อยู่ครับพี่น้องนี่
แม่แดงลูกออกไอ้ เหลืองบดบามันเลย
นี่นะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นงัวลูกไอ้ตัวที่ใดละพ่อตัวนี้
ลูกแรกครับลูกแรก
เอาแม่นี่ละสูงเท่าไหร่ครับนี่
แม่นี่สูง140บวกลบครับ
140บวกลบผสมไปครับพ่อครับ
เขาเจ้าว่ามันเนี่ยแต่ว่าในตรวจท้องเด้อ
โอ้อันนี้เจ้าของเก่านี่เพิ่นว่ามันแล้วแต่ว่าบ่ทันตรวจท้องครับ
มันแล้วแต่ว่าไม่ได้ตรวจท้องผมขายในราคาอย่างสี่แต่ว่าถ้าตรวจท้องอีกราคาหนึ่งออกไป
เอาราคาแบบบ่ได้ตรวจท้องกับคือวัดกันไปเลยครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอาคู่นี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
80,000ครับ
คู่นี้ 80,000 นะครับลูกตัวแม่ตัวใหญ่ลูกมันจักเดือนละพ่อนะ
ครับ <coughs> ลูกมันเนี่ยได้ประมาณ9 เดือนครับ
ลูกประมาณ9 เดือน
ครับ
ลูกนี่หนาก็แม่หลายอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อนี่ขนาดเป็นงัวน้อยครับพี่น้องครับ
หนาก็แม่หลายครับ
นี่เด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งทางนี่ครับพี่น้องเป็นงัวที่โตยาวเด้อครับลูกจะออกไปในลักษณะของเขาเรียกว่างัวเท่าโบดนะครับพี่น้องวัวตัวเมียอายุ9 เดือนครับพี่น้องครับ สิพาเบิ่งส่วนท้ายเนาะตัวนี้จิ้มดำนะครับของลูกเพิ่นนี่ นี่นะครับพี่น้อง สิพาเบิ่งว่า นี่แหละครับพี่น้องครับงัวแม่ลูกอยู่นี่เพิ่นเปิดมาก็ถือว่าราคาแบบ พอฟัดพอเวียงนะครับพี่น้องครับพอต่อรองเอาบ่แม่นว่าเห็นราคามันน่ะโอ้ย บ่ต่อเอาดอกนี่มันบ่แม่นจังนั้นนะครับเด้องัวของพ่อเพชรครับพี่น้องก็ถือว่าพอฟัดพอเวียงต่อรองเอาทุกตัวครับพี่น้องเอา นี่แหละพวกน้ำพวกเรื่องด้านข้างก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งเอาเด้อผมก็สิถ่ายให้เห็นไปรวมๆเลยครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ย้ำก็ให้เขามาเบิ่งตัวจริงนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ ถ้าผู้ใดอยากได้พ่อไอ้คู่นี้นี่แยกได้บ่ครับนี่ นี่นะครับพี่น้อง นี่แหละผมก็ให้ชมบรรยากาศ บริเวณทุ่งนาไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องครับนี่ส้นท้ายของแม่เพิ่นนะครับเนาะเห็นชัดๆเลยแหละครับพี่น้องครับ แต่ว่าตัวนี้เงาหางอาจจะบ่ใหญ่ปานไหนเด้อครับพี่น้องแต่ว่าหางยาวพวงบักใหญ่ครับพี่น้อง นมสีเต้าสวยๆนะครับพี่น้อง นี่แหละ เอาพอคู่นี้แยกได้บ่ครับนี่
แยกได้ครับแยกได้
แยกได้เอาเฉพาะลูกครับผม
แต่พอลูกมัน35ครับ
35นะครับลูกเด้อตัวนี้ ส่วนของแม่มันนี่คันเอาไปเป็น
49ครับ
49นะครับพี่น้องครับ
ครับถ้าราคาแยกแต่ว่าถ้าผมตรวจท้อง ว่ามันนี่บ่แม่นราคานี่เด้ผมบอกก่อนผม
อ๋อนะครับ
บอกไว้จังซี่ว่าไป
แต่ว่าตอนนี้ท่านตรวจซื้อครับผม
บ่ทันได้ตรวจครับถ้ามันมาเนาะปุ๊บตัวนี้ต้องขายถึง55ครับ
อ๋อ
ครับ
นี่แหละครับผู้ใดมักแบบใดมัก
คือเฮาจะบ่ตัวบ่ต้มลูกค้าไปท้องเฮาต้องเพิ่มราคา
แบบใดก็ ครับผม
ถ้าบ่ท้องเฮาก็ขายในราคานี้นะครับ
เอาพอตัวใดบัดนี้แนะนำครับผม อันนี้แม่ลูกหลายเด้อครับพี่น้องเด้อนี่เห็นนอนไอ้อยู่นี่นะครับพี่น้องครับ คุณจังตัวนั้นใหญ่ๆจังไปเบิ่งกันว่าตัวใดเด้อครับพี่น้องเด้อเป็นลูกคู่ใดนะครับพี่น้องครับ เอาตัวใด นี่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเพิ่นบอกว่าเอาทางพี่ก่อนมาสั่นว่าเอาลูกมันใหญ่กันอยู่ครับพี่น้องจะจังตอนลูกไปใส่กัน อันนี้เป็นแม่ลูกว่าพอนี่แม่เดียว
เป็นแม่เดียวเพิ่งแยกลูกมันออกไปเมื่อวานนี่
อ๋อครับผม อันนี้เป็นแม่เดียวเพิ่งแยกลูกไปเมื่อวานนี้อันนี้เป็น
เป็นงัวลูกแรก
งัวลูกแรกตัวนี้เท่าบดเข้มเต็มเลยเด้อครับพี่น้องครับสูงเท่าไรพอตัวนี้
140บวกลบ
140บวกลบเด้อครับเด้อพี่น้องครับตัวนี้งัวเท่าบดหาผู้ใดมักแบบนี้นะครับลูกที่แยกไปนี่เป็นตัวแม่ตัวผู้ครับ
เป็นตัวผู้ครับเป็นตัวผู้เพราะว่าเขาไปขุนแล้ว
ตัวผู้นะครับพี่น้อง หูสั่นนะครับตัวนี้ตัวนี้ห้องไว้เท่าไรครับพ่อ
ตัวนี้ ถ้าบ่ตรวจท้องนี่ราคา37,000ถ้าตรวจท้องราคา45,000
ครับ
เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาบอกว่ามันท้องแล้ว3 เดือนแต่ว่าเขาบ่ได้ตรวจ
ท้อง ครับ
ครับ
อันนี้ท้องไทยพอใดที่เพิ่นว่าโค้มโตหรือหลอดครับ
มันโค้มโตครับโค้มโต
โค้มโตมาเด้อครับพี่น้องเด้อแต่งัวโค้มโตพอพันน้ำบาดโดดก็มีแต่โตใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับ
นี่นะ
ตัวมือโค้มโตว่ามันโตขี้ลายเด้อครับเด้อ
แม่นครับ <laughs> มีแต่เนื้อหนังใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับ นี่นะครับถ้าผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อส่วนสูง140บวกไม่มีตำหนิเป็นวัวเทาบัวที่เครื่องดำนี่เข้มมากทุกๆส่วนเลยครับพี่น้องครับทั้งโตเลยล่ะ
ถ้าวัดดวงกันกับราคานี่
ถ้าวัดดวงกับราคานี่นะครับพี่น้องครับ
ครับผม แต่ว่าตัดปัญหาเลี้ยงมันไปเลย
<laughs> งัวอยู่นี่ลักษณะมันงัวมันนะครับพี่น้องเพราะว่าขันงัวมันมันสิอ้วนๆใหญ่ๆไทยตันๆนะครับพี่น้องพวกงัวจอยสังเกตเป็นแม่ลูกนี่ไทยเห็นว่าแม่มันก็สิบ่อ้วนปานใดนะครับพี่น้องครับ
เอาแม่มันขึ้นไปแล้วลูกมันขึ้นไปน้ำดอก
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไอ้โตต่อไปคู่ใดพ่อบัดนี้
ครับผม ต่อไปคู่นี้ครับ
คู่ใด คู่นี้งัวเล่บ่ตัวแม่มัน
เป็นงวดเล่ครับ
เล่แล้วก็แม่ไอ้ลูกบามันนะครับ
ไอ้นี่ลูกมีใบเกิดเด้อ
ลูกมีใบเกิดลูกของพ่อใด
เป็นของซีไว้ครับเป็นของซีไว้
ลูกคู่เล่มันตัวนี้มีใบเกิดนะครับพี่น้องครับเป็นลูกของ CY096 ได้ลูกโตแม่ครับพี่น้องครับในส่วนของแม่เนี่ยก็เป็นงัวเล่จะออกลักษณะสี
ได้งัวได้ลูกสองตัวแล้วเด้อ
มนๆนะครับเป็นลูก2ตัวลูกตัวเมียนะครับ CY ตัวนี้มีใบเกิดให้นะครับพี่น้องเด้อ ลูกจักเดือนแล้วครับพ่อนี่
ลูกมันก็ได้แต่เขาก็ได้2 เดือน
ลูกเนี่ยอายุ2 เดือนนะครับพี่น้องครับ
แม่มันขึ้นเลยเด้อ
แม่นี่มันก็
แม่มันขึ้นแล้วลูกตัวผู้ตัวแม่ตัวเอ้ยขายไปหมู่บ้านนี่แล้ว
โอ้ลูกเป็นพี่สาว
ครับ
นี่นะครับพี่น้องครับถามผู้ใดอยากจะได้แบบนี้แล้วก็ตัวเมียนี่เป็นสัตว์แล้วก็พ่อผสมเลยนะครับตัวแม่มันนะครับพี่น้อง
ครับ พองัวปีละลูกมัน2 เดือนมันก็ทับเลย
นี่ครับพี่น้องตัวเล่ตัวนี้ก็ลักษณะซ้ำกันกับตัวนั้นนะครับส่วนสูงนะพี่น้องครับเอา
ครับ แต่ตัวนั้นมันเป็นเล่หัวหลุน
ตัวนั้นเป็นเล่หัวหลุนทำไม
ตัวนี้เป็นเล่มีเขา ครับ
เอาพอคู่นี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ห้องไว้68ครับ
68งัวชาเลเล่นะครับพี่น้องครับแล้วก็ในส่วนของลูกเป็นบรามันลูกของ CY มีใบนะครับพี่น้องครับ
ลูกเป็นบามันพาบามันมา มีใบเกิดมีใบในให้ลูกมัน
ครับผมแล้วก็ในเรื่องส่วนของการต่อรองกับให้พี่น้องโทรมาต่อรองเอาตามเบอร์ที่ผมให้ไปนะครับแล้วก็เรื่องของการขนส่งตกลงกันได้นะครับพี่น้องในระยะของเขตรัศมีของอำเภอวาปีปทุมนี่ส่งฟรีนะครับพี่น้องถ้านอกเขตก็กิโลละ13 บาทนะครับพี่น้องครับก็ตกลงกันเอานะครับพี่น้องครับ โอ้หลายครับพี่น้องต่อไปครูใดแนะนำพอ
ครับผม ต่อไป พี่ครับ
เอาทางตัวนั้นเนาะ ตัวนี้แหละครับพ่อ
ลูกมันขึ้นไปพุ่น
โอ้ตัวนี้ลูกมันเกิดในพุ่นนะครับตัวใหญ่ๆแบบนี้ เดี๋ยวสิพาเบิ้งตัวนี้ก่อนครับพี่น้องครับ นี่นะครับผมเราจะพายัง วนเบื้องนี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นลักษณะของ งัวไทยงัวมนนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวผู้ใดอยากจะได้ แบบนี้นะครับพี่น้องครับนี่เด้อถ้าผู้ใดสนใจแบบนี้ นะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า พ่อเพชรนี่เพิ่นไอ จะเปิดไว้เท่าไหร่เด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้เดี๋ยวพ่อเพชรเพิ่นบอกให้เอาคู่ลูกตัวลงมาอยู่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเขาเบิ่งคู่นี้ไปก่อนไอ้ตัวนี้ไปก่อนนะครับพี่น้องครับ เป็นงัวเท่าแล้วก็
ตัวนี้เป็นงัวลูกหนึ่งเหรอเด้อ
ได้ลูกมาตัวหนึ่งนะครับนะ
ลูกตัวสองนี่ทับพันแล้ว
อ๋อ
ตัวสองนี่ทับพันแล้ว
ผสมโตนะครับเนาะ
ผสมโตพันแล้ว
เอาบอกพี่บอกน้องนะครับส้นสูงตัวนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพ่อครับ
ตัวนี้137
137นะครับพี่น้องครับคันผู้ใดอยากจะได้แบบนี้มาเบิ่งราคาว่าแบบนี้พ่อห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ราคา29,000
29,000นะครับพี่น้องโตแบบนี้นะครับพี่น้องครับ
ไอ้ต้อนลูกตัวนี้ขึ้นมาลงมาเนี่ย
นี่นะครับพี่น้อง29,000นะครับ29,000นี่ว่ามันขี้ไร่เด้ครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดสนใจ อยากจะได้นะครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้อง ตัวนี้29,000เด้อเดี๋ยวพ่อเพชรนี่พาไปเบิ่งตัวได้อีกครับพ่อบัดนี้
ครับผมมาเบิ่งตัวนี้ครับ
เดี๋ยวครูแม่ลูกครบใหญ่ๆนี่จังไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ก่อนครับผม ตัวนี้ก็น่า แม่เดียวนะครับเป็นบ่
แม่เดียวแยกลูกกันครับ
แม่เดียวแยกลูกลักษณะเป็น
ส่วนมากลูกมันถ้าเป็นตัวเถิกนี่เขาสามารถขอซื้อไปขุนเลย
โอ้ครับ ที่นี่แล้วก็มีแลกเปลี่ยนครูนะครับพี่น้องครับซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับพี่น้องที่นี่เด้อ
ผู้ใดมีงัวหยังก็มาแลกเปลี่ยนกันได้
เอามาแลกเปลี่ยนได้คุยกันได้นะครับพี่น้อง
ผู้ใดอยากขายก็โทรมา
ตัวนี้นี่ ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับพ่อนี่
145ครับ
145นะครับพี่น้องครับตัวนี้โอ้หนาลึกดึกดีครับพี่น้องตัวนี้ ลักษณะจะเป็นสีแดง นวลๆนะครับพี่น้องครับ ท่านผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้เอาพอตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
49ครับ
49,000เด้อครับพี่น้องครับ
49,000
49,000เนื้อหนังเต็มมันนี่งวบ่ทันเถ่าเด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้ได้ลูกมาจากตัวเหรอครับ
เขาก็ได้ลูกตัวเดียวครับ
ตัวเดียวนะครับพี่น้องครับเอา
เขาได้ตัวเดียวงูเป็นตาไนครับนี่
ท่านผู้ใด
เลี้ยงครับ
ครับผม ท่านผู้ใดอยากจะ มันขึ้นบ่นี่ตัวนี้ก็ได้น่าจะขึ้น
มันขึ้นไปได้ครับ
น่าจะขึ้นนะครับเด้อนี่จังส่วนไผ่ส่วนอย่างนี้ก็มีน้ำมีหยังออกมาแล้วครับพี่น้องครับนี่ปัญหาขาถกขาถอนบ่มีเด้อครับเด้อตัวนี้นะครับผมท่านผู้ใดอยากจะได้ ตัวนี้49ตัวนะพอเนาะ
ครับผมราคาต่อรองได้ครับ
ราคาต่อรองได้เช่นเคยครับตัวนี้งามอยู่ครับถ้าผู้ใดหางัวไปเลี้ยงแบบราคากลางๆไปเป็นแม่พันธุ์นะครับพี่น้องครับตัวนี้จิ้มดำเด้อพี่น้องเด้อจิ้มดำแล้วก็ เงาหางพวกไอ้เงาหางไอ้ตัวนี้นะครับพี่น้องเนาะบ่ใหญ่แต่ว่าหางยาวพวงดำจิ้มดำนะครับพี่น้องครับตัวนี้เด้อท่านผู้ใดสนใจอยากจะได้แบบนี้หางบ่ดอกเด้อครับพี่น้องอยู่นี่นะ
ครับผม เอาตัวนี้ครับ
บัดนี้สิพาเบิ่งไอ้ตัวแม่ใหญ่นะครับเด้อลูกมันมาแล้วครับพี่น้องครับ แม่ใหญ่ๆตัวนี้นะครับ เรามาดูกันว่าคู่นี้เป็นคู่แม่ลูก น่าจะเป็นลูกผู้นะครับ เห็นแวบๆอยู่เนี่ย ลูกมันตัวแดงหรือตัวมนพ่อ
ตัวมนแล้วครับ
ตัวมนนะครับพี่น้องครับ
มันเป็นของที่ว่าที่ทายไปแล้วครับ
โอ้ นะครับพี่น้องครับ ผมผู้ใดอยากจะได้เด้อครับพี่น้องเด้อ ตัวมนๆตัวนี้แหละครับพี่น้องครับ นี่นะครับ คู่แม่ลูกคู่นี้นะครับ
ครับ แม่มันสูง 160 บวกครับ
บัดนี้ตัวของไอ้ลูกมันล่ะครับ
ตัวลูกมันก็ประมาณ 125 ครับ
ประมาณ 125 นะครับเด้อ เป็นลูกออกลักษณะสีมนๆนะครับพี่น้อง ลูกมันนี่
ตัวแดงบ่แม่นเด้อ ลูกมันตัวแดงบ่แม่นบอกเพิ่น
ตัวแดงนี่บ่แม่นนะครับพี่น้องเด้อ มาเล่นนำหมู่ซื่อๆครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นลูกตัวที่ใดของเพิ่นล่ะครับผม
เป็นลูกตัวที่สามครับ
ตัวที่สามนะครับ
ครับ
งัวตัวนี้เป็นงัวลักษณะสูงใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อ ตัวแม่มันนี่ลูกตัวที่สามแล้วนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าในท้องนี่บ่ทันผสมหรอกนะ ลูกมันน้อยอยู่ครับผม
ยังบ่ได้ผสมครับ ยังบ่ได้ผสม ใหญ่คักครับตัวนี้
ตัวนี้ใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ บัดนี้จังคู่นี่ล่ะพ่อ ฮ้องไว้เท่าใดครับนี่
คู่นี่บ่ครับ ฮ้องไว้ 65 ครับ
65 นะครับ คู่ใหญ่ๆแบบนี้ อันนี้บ่เป็นงัวหมันเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยลูกมันครับผม ถ้าใครสนใจแบบนี้นะครับพี่น้อง
รับประกันขาทกขาถอนนะครับเด้อ
รับประกันทุกอย่างแล้วครับพี่น้อง อยู่นี่เนาะ
เรื่องส่วนภายนอกรับประกันได้หมดทุกอย่าง ถ้าท้องก็คือรับประกันนะ จ้างค่าเลี้ยงมื้อละ 100 คิดดอกเบี้ยให้พร้อม ถ้าบ่ท้องว่าเอาไป
นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งคู่ทางไหนอีกครับบัดนี้
คุณเขายังเหลืออีกสองแม่ครับ
ยังเหลืออีกสองแม่ทางล่างพุ้นนะครับพี่น้องครับ
เหลือสามแม่ครับ
เนื่องจากงัวมันหลายครับพี่น้อง ก้มไปก้มมาเงยหน้าขึ้นมาสับหลงกันแล้วครับพี่น้องนี่ หมู่นี้ถ่ายไปเลยนะครับ งัวหลายอีหลี ผู้ใดอยากจะได้งัวเมาอยู่นี่เด้อ แล้วก็ราคาก็พอต่อรองเอาไหมครับ ราคากลาง
ๆ งัวเฮาเป็นงัวที่บ่ซื้อตลาด บ่ขายตลาดนะครับงัวชาวบ้านโดยตรง
ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปน่าจะเห็นแม่ลูกอยู่ข้างล่างมั้งครับ
แม่นี่ครับ
โอ้ บัดนี้แม่นี่เนาะ
ครับ
ตัวนี้แม่นบ่ครับหรือไทยแล้ว
ตัวนี้มันจองแล้วครับ
โอ้ ตัวนี้เพิ่นจองแล้ว จังซี่ที่เพิ่นจองไปเท่าไหร่ครับพ่อ
นี่ครับ เพิ่นจองแล้วครับ ตัวนี้เพิ่นจองไป 42 ครับ
โอ้ เป็นแม่ลูกที่เพิ่นจองไป 42 เนาะ
ลูกมันครับ ยังเหลือแต่แม่
เหลือแต่แม่นะครับ อันนี้ 42 นะครับเด้อ ครับ ตัวแม่นี่เอาว่าไว้เท่าไหร่พ่อนี่
แม่นี่ นี่ลูกมัน แต่ลูกมันจองแล้ว ตัวแม่นี่น้อย 49 ครับ
49 นะครับ เป็นแม่ลูกเมื่อกี้ลูกที่เพิ่นจองไปแล้วครับ เป็นตัวแม่นะครับ ตัวนี้ฮ้องไว้ 49 นะครับพี่น้อง ตัวนี้แม่เพิ่นนะครับพี่น้องครับ ท่านผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับพี่น้องครับ ก็โทรตามเบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้หน้าจอตรงนี้นะครับพี่น้องเด้อ ตัวนี้สูงใหญ่ สูงเท่าไหร่พ่อนี่
สูง 148 ครับ
สูง 148 นะครับ เดี๋ยว โอ้ หังสูงไปอีกนะพี่น้อง ไทยทั้งโน้นมาเนี่ย นี่นะครับเด้อ ส่วนข้างได้
เอาความจริงว่ากันนะ ความจริงว่ากันว่าสูงนี่บวกลบได้ 2 เซนว่าไป
นะครับพี่น้องครับ ท่านผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องเด้อ นี่ นี่นะครับ ลูกนี่เพิ่นจองไปแล้ว เหลือแต่แม่มัน 49 ครับพี่น้อง
ครับ
ฮ้องไว้ เอ้า ท่านผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ละ นี่นะครับพี่น้อง ก็อย่างที่บอกนะครับพี่น้องครับ ถ้าบ่เห็นอยู่ในคลิปนี้ก็สามารถเข้ามาเบิ่งหรือโทรมาได้ทุกมื้อนะครับเด้อ ของพ่อเพชรนะครับ เพิ่นมีงัวอยู่นี่ตลอดนะครับพี่น้องครับ ซึ่งอยู่นี่เป็นงัวหมู่ใหม่นะครับที่ถ่ายมานี่ครับพี่น้องครับ น่าจะเหลืออีกสองคู่อยู่ข้างล่างนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไอ้ คู่ อันนี้แม่ลูกคู่เท่านี่แม่นบ่หัวขาวนี่นะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ่งลูกตัวผู้หรือตัวแม่
ครับแม่ลูกคู่ครับครับ แม่ลูกมันบ่มีเขา
อ๋อลูกตัวแม่นะครับอันนี้เป็นหัวโล้นๆนะครับพี่น้องครับ
พามามันแล้ว
อันนี้เป็นลูกของตัวขาวพูนนะครับพี่น้องครับลูกตัวแม่จักเดือนแล้วพ่อตัวนี้
ครับ ตัวนี้ลูกมันได้9 เดือนแล้วครับ
ลูก9 เดือนนะครับวันนี้
แม่ท้อง6 เดือนครับ
แม่ท้อง6 เดือนนะครับพี่น้องครับ
ครับ ท้องงัวปีละลูก
ขันผู้ใดอยากจะได้งัวขาวงัวเท้านะครับพี่น้องอยู่นี่เพิ่นก็มีให้นะครับเด้อ ท้องไอ้6 เดือนนี่ใส่พอผสมโตหรือผสมหลอด
ผสมโตครับผสมโต
ผสมโตนะครับเด้อเดี๋ยวสิพาให้เบิ่งใส่กันครับพี่น้องคู่นี้เท่าไดครับพ่อคู่นี้
ครับ ครับ คู่นี้ตั้งไว้62,000ครับ
62,000นะครับเด้อลูกโตแม่นะครับย้ำครับผมลูกโตแม่อายุ9 เดือนครับผม นี่แหละกัน
แม่ท้อง6 เดือน
แม่ท้อง6 เดือนนะครับพี่น้อง
ครับ
ส่วนสูงของแม่อายุเท่าไหร่ครับพ่อ
138ครับ
138นะครับพี่น้องครับ
ลูกสูง135
โอ้มันนี่งัวหลายนะครับพี่น้องเด้อส่วนใหญ่จะเป็นแม่ลูกทั้งนั้นเลย
ครับ เดี๋ยวจะแยกแม่แยกลูกก็ได้นะครับเด้อ
เอาเฉพาะลูกเท่าไหร่ครับพ่อนี่
ถ้าเอาตัวลูกมัน24
ลูกนี่24นะครับ
24,000
24,000นะครับเด้อขันเฉพาะลูกเด้อ
ครับ แม่มัน40,000
ลูกนี่เฉพาะลูกนี่24,000นะครับพี่น้องนี่แหละส่วนหน้าแล้วก็เฉพาะแม่น40,000ครับผม
ครับแม่ท้อง6 เดือน
ล่ะ40,000นี่คืองัวท้องนี่ครับพี่น้องท้อง 6 เดือนตัวนี้รับประกันท้องให้วะ
ท้อง 6 เดือน รับประกันท้อง
ตัวนี้
คือถ้าบ่มั่นใจว่าเอาหมอมาเลยเพราะแต่ต้องจ่ายเงินเองเพราะเขาตรวจแล้ว
นี่นะครับพี่น้องคือตัวนี้คือเป็นรับประกันท้องให้นะครับพี่น้องเด้อตัวแม่มันนะครับ
ครับ อันนี้รับประกันทุกอย่างภายนอก
ถ้าผู้ใดอยากจะเอาไปก็คือเป็นงัว3 ตัวแหละครับคู่นี้นะครับเด้อ
ครับ
นี่แหละเดี๋ยวให้เบื้องด้านข้างแม่ทางนี้ครับพี่น้องครับ เป็นทองบอกง่ายเลยเลยครับพี่น้องนี่นะ โอ้มื้อนี้ถือว่ามีงัวมาให้พี่ให้น้องหลายครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับถ้าใครสนใจอยากจะได้ตัวไหนนะครับพี่น้องเด้อ วันนี้สิพาไปเบิ่งอีกคู่หนึ่งครับพี่น้องครับ คู่นี้นะครับพี่น้องเด้อเป็นคู่แม่ลูกแดงๆเอาคู่นี้ว่าไว้เท่าไดพอนี่
คู่นี่ ไว้52ครับ
52นะครับพี่น้องครับเป็นงัวแดง
แม่สูง150ครับ
ลูกผู้แม่สูง150นะครับพี่น้องเด้อตัวนี้ขอบหูดำคลิปหูดำนะครับลูกนี่แดงเข้มเลยนะครับพี่น้องครับนี่ผมผู้ใดอยากจะได้คู่นี้เนาะ อันนี้ลูก
ตัวแรกครับลูกตัวแรกครับ
<coughs> ตัวที่ใดล่ะครับลูกแรกนะครับพี่น้องครับ
ครับ
บอกไลค์กับข้อแห้งครับพี่น้องครับเอา ต้องขออภัยแล้วกัน นี่นะครับลูกกำลังกินนมอยู่ โอ้ลูกจักเดือนแล้วพอตัวนี้
ลูกเขาก็ได้3 เดือนนะครับ
ที่3 เดือนเลยนะครับเด้อที่ยางวนให้เบิ้งนะครับ
ครับ ขามันติมีแผลจังหน่อยเพราะว่ารถมามันลงรถเนี่ยมันเป็นขากับข้างรถ
โอ้ขาด้านไหนครับพ่อ
ขาด้านขวาครับ
ขาด้านขวาอาจจะมีห้อยแผลจักหน่อยว่าซั่นหรอวะ
มีห้อยแผลจังหน่อยแต่มันบ่เป็นแผลเน่าแผลเป็นแผลไปหารถ
ครับผม นี่แหละท่านผู้ใดอยากจะได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ 0971355872 1แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง0872360282ว่ามีอีกบ่ครับพ่อครับ
ครับเบิดแล้วครับมื้อนี้ครับโอ้ยมีอีกตัวหนึงอยู่ในคอกมันเอาก็มาใหม่
เหมือนละ มี อีกตัวนึงให้เขาเดี๋ยวถ้าใครอยากได้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับเด้อ
ครับ ครับ
ถ้าไหนเหมือนอีกตัวนึงครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาย่างขึ้นไปเบิ่งในคอกจะเข้าครับพี่น้องครับบัดนี้
ครับเป็นงัวแดงสาวงามเลย
เดี๋ยวสิ
มันเอาก็มาใหม่เลยบ่เอาลงมา
ครับเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งครับพี่น้องครับ อันนี้แหละครับพี่น้องครับ กะสิพาย่างขึ้นมาเบิ่งหมู่อยู่ในคอกเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ
เป็นงัวรอส่ง งัวติดจองแล้วยังแล้ว
รอส่งก็ถือว่าหลายตัวเด้อครับพี่น้อง แต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งว่าที่ท่านมีเจ้าของอยู่ในนี่ เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าตัวใด แล้วก็หมู่นี่ หมู่ที่ว่ารอส่งนี่ไปทางใดแน่ครับพ่อ
ก็ไปเมืองกาญก็มี ไปไอ้นั่นน่ะ เพชรบุรีก็มีครับ
โอ้ ก็สิ
ไปไกลครับ ไปไอ้มุกดาหารบ้าง แล้วก็อุดรครับ แถวพุ้นน่ะมาซื้อครับ
ก็ทางเพชรทางกาญก็น่าจะเป็นนายห้างใหญ่นะครับ มาเอา ครับ เนาะ บัดนี้มีตัวใดพ่อที่ว่าเหลืออีกตัวหนึ่งที่ท่านได้
เนี่ยเหลือตัวนี้ครับ เหลือตัวนี้
ที่ว่ามาใหม่ตัวนี้เนาะเป็นงัวแดงนะครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับ
งัวแดงตัวนี้ให้ลูกมาไปพ่อตัวนี้
เป็นงัวสาวครับ
งัวสาวนะครับพี่น้องครับ นี่งัวแดงงัวสาวเด้อครับพี่น้องเด้อ ตัวนี้มาใหม่อยู่ครับพี่น้อง นี่แหละ เดี๋ยวให้ถ่ายใกล้ๆเลยครับ ให้เบิ่งมุมแผ่นหลังนะครับพี่น้องครับ นี่แหละ คันผู้ใดอยากจะได้ ขอขาดำนะครับพี่น้องเด้อ จมูกดำแล้วก็คลิปหูดำขอบหูดำนะครับพี่น้อง ตัวนี้เบื้องด้านข้างสังเกตตัวนี้ตัวหนาลึกอยู่เด้อครับพี่น้อง ตัวนี้
หนาลึกครับ มาใหม่เพิ่งจะมาสดๆร้อนๆนี่ครับ
อันนี้งัวมาใหม่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งส่วนท้ายครับพี่น้องครับ เอาเบิ่งใกล้ๆกันเลยครับนี่ อ่ะ นี่ครับพี่น้อง ดำๆแบบนี้เด้อ หางยังสีนะครับพี่น้องครับ หางดำๆ พวงหางใหญ่ๆ นี่หางบ่ดอกนะครับพี่น้องครับ เอาพอตัวนี้ว่าไปเท่าไหร่ครับนี่
49,000 ครับ
49,000 เป็นงัวสาว อันนี้ทันผสม
งัวสาว งัวสาวนี่ประมาณเกือบ 90 พุ่นละครับ
บ่ทันผสมนะครับเนาะ
บ่ทันผสมครับ บ่ทันผสม
เพื่อพี่เพื่อน้องอยากเบิ่งช่วงหน้าเอิกว่ากว้างหน่อยส่ำใดนะครับพี่น้องครับ ก็ให้เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ ก็มาเบิ่งตัวจริงๆเอาครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็บ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิหยัง
ไม่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับ 49,000 ติดต่อสอบถามมาได้ตามเบอร์ที่ผม
สูง 150 บวกลบนะครับเด้อ
ก็สิประมาณเสมอคอกนี่แหละครับ
ประมาณเสมอคอก คอก 150 ประมาณ 48 นะครับ ประมาณ 148
148 ไปหา 150 นะครับพี่น้อง
ครับผม
คันผู้ใดอยากจะได้ตัวใดนะครับ แล้วก็บรรยากาศอยู่ในคอกนะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละครับผม คอกเพิ่นผมก็พยายามสิถ่ายให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ มีงัวรอส่งถือว่าหลายตัวแล้วครับพี่น้อง แล้วก็คนที่มาเอาอยู่นี่ก็ถือว่าหลากหลายพื้นที่ทั่วประเทศ ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้ก็มาตลอดนะครับพี่น้อง ครับ คันผู้ใดซ่านี่บ่ทันครับผม
คนบ้านใกล้ใกล้เคียงก็หลายครับ เขาเจ้าก็มาจูงเอานำบ้าง มาเอาตำรวจมาใส่เอาบ้าง ครับ
เนี่ยนะครับ รอบนี้ก็พวกนี้ก็เอางัวเข้ามาคอกแล้วครับพี่น้อง ก็สิให้อาหารรอบบ่ายๆนะครับพี่น้องครับ จังในคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับ ก็จังใดก็เข้ามาเบิ่งอยู่นี่นะครับพี่น้อง เพชรน้ำหนึ่งฟาร์มครับพี่น้อง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม
ฝากบอกพี่น้องว่าเฮาการันตีทุกตัวครับ
การัน
ถ้ามีปัญหาเรื่องการตกลงกันไว้เอาคืนทุกตัวครับ ครับ
นี่นะครับพี่น้องครับ อยู่บ้านหนองแสง ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม เส้นทางจะออกมาร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง จังในคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับพี่น้องครับ ก็ขอสวัสดีครับ
ครับผม